สำนักงานประกันสังคมนครปฐมประชุมชี้แจงให้ความรู้งานประกันสังคมประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2568 ที่จังหวัดนครปฐม นางสาวสุกิจจา วานิชพงษ์พันธ์ ประกันสังคมจังหวัดนครปฐม เป็นประธานเปิดโครงการประชุมชี้แจงให้ความรู้งานประกันสังคม ประจำปี 2568 รุ่นที่ 1-4 วันที่ 18-19 มีนาคม 2568 จำนวน 160 คน ณ โรงแรมริเวอร์โฮเต็ล สำนักงานประกันสังคมให้ความคุ้มครองแก่ลูกจ้าง ผู้ประกันตนที่ประสบอันตราย หรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต เนื่องจากการทำงานและไม่เนื่องจากการทำงาน รวมถึงคลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ชราภาพ และว่างงาน ซึ่งสิทธิประโยชน์ดังกล่าว เป็นการสร้างหลักประกันและความมั่นคงในการดำรงชีวิตให้แก่ผู้ใช้แรงงาน และครอบครัว ด้วยการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขร่วมกัน
จัดขึ้นทุกปีนะคะ ซึ่งปีนี้ก็เป็นปี 2568 นะคะ ถามว่าโครงการนี้ดีอย่างไรกับพวกท่าน อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นการประชุมครั้งแรกของแต่ละท่านไหมคะ แต่ท่านไหนเป็นครั้งแรกมั้ง ครั้งแรกนะคะ ต้องบอกเลยว่าการประชุมชี้แจงนายจ้างครั้งนี้จะเป็นขั้นตอนนะคะ วิธีการหลักการเงื่อนไขตั้งแต่เริ่มต้นของการเข้าสู่ระบบประกันสังคมนะคะ ต้องบอกเลยว่าสำนักงานประกันสังคมเราเนี่ยมีการให้ความคุ้มครองดูแลลูกจ้างตลอด 24 ชั่วโมง ทำไมถึง 24 ชั่วโมง กองทุนประกันสังคมจะดูแลลูกจ้างนะคะ ให้ความคุ้มครองกรณีที่ประสบอันตรายเจ็บป่วย ตายทุพพลภาพที่ไม่เนื่องจากการทำงานนะคะ ก็คือพูดง่ายๆไม่เกี่ยวกับการทำงานท่านจะได้รับความคุ้มครองจากกองทุนประกันสังคม แต่ถ้าเกิดประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงาน ท่านก็จะได้รับความคุ้มครองจากกองทุนเงินทดแทนนะคะ ทีนี้สิทธิและหน้าที่ทั้งสองกองทุนเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะ มาอันแรกก่อนเดี๋ยวน้องๆก็อาจจะมีวิทยากรแต่ละท่านจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ กองทุนประกันสังคมเป็นกองทุนที่มีการจัดเก็บเงินสมทบจากลูกจ้างนายจ้างและผู้ประกันตนร่วมกันสามฝ่ายตามอัตราที่กฎหมายกำหนดนะคะ ส่วนกองทุนเงินทดแทนจะเป็นการจัดเก็บเงินสมทบประจำปีนะคะ จากนายจ้างฝ่ายเดียว ฉะนั้นพวกเราพอเข้าสู่ระบบประกันสังคมปุ๊บเราจะ cover 24 ชั่วโมงนะคะสิทธิประโยชน์และหน้าที่ท่านจะต้องมีการตระหนักถึงความสำคัญก่อนที่จะได้สิทธิ์จะต้องมีหน้าที่มาก่อน หน้าที่นั้นมีอะไรบ้าง ก็เริ่มตั้งแต่การขึ้นทะเบียนนายจ้าง ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน การนำส่งเงินสมทบนะคะ การแจ้งเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงต่างๆ การแจ้งเปลี่ยนแปลงมีความสำคัญในการรับสิทธิ์นะคะ มากกว่าที่ท่านส่งมาหรือยังคะ มากกว่าแล้ว100แล้วเราทุกปีเราจะมีอัตราผลประโยชน์ตอบแทน ทุกปี นะคะ อัตราผลประโยชน์ตอบแทนจากการออมเงินเนี่ยเราจะเหมือนคือพูดง่ายๆคือดอกเบี้ยที่ท่านออมเข้ามานะคะ ถ้าท่านไหนไม่ได้ส่งถึงชราภาพชราภาพเนี่ยจะมีสองอย่าง คือบำเหน็จกับบำนาญ คนไหนที่ได้รับบำเหน็จก็จะคำนวณอัตราผลประโยชน์ตอบแทนคือดอกเบี้ยที่ฝากจ่ายให้ แต่ถ้าเกิดท่านไหนได้บำนาญก็จะได้กินตั้งแต่ 55 ไปจนตายนะคะพูดง่ายๆ
เจ้าหน้าที่ และผู้เข้าร่วมได้มีความรู้ ความเข้าใจในแนวปฏิบัติ
เพราะว่านะคะส่วนกองทุนเงินแทนก็เหมือนกัน แต่เป็นเรื่องของการดูแลเรื่องของการประสบอันตรายนะคะ ก็คือมีค่าอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมฉันต้องเสียตังค์ใช่ป่ะเพราะว่ากองทุนประกันสังคมเราให้ cover ทั้ง7กรณีเข้ากองทุนเท่าไหร่คะ500 บาท เมื่อท่านจ่าย500แต่ท่านได้กลับไป600บวกส่วนของนายจ้างอีก300เป็น6เนาะมีค่าอะไรที่เราต้องจ่ายค่าไฟก็จะเข้ามาช่วย support ท่านในยามที่ท่านสูงอายุประโยชน์แต่ทุกครั้งเราจะมีการตั้งจากการเงินด้วยเหมือนกันออกไม่ได้เดี๋ยวก็แต่ จาก500ได้เพิ่มอีกใช่ป่ะเป็นต่อที่
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ